สวัสดีสวีดัตค่ะทุกคนมาพบกับช่องชนัดดาพาทำอีกแล้วจ้า วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเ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 นอหมูมะนาวรสแซ่บหมูแบบนุ่มๆฉ่ำๆเลยจ้า
ค่ะ หมู
ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราจะต้องไปหั่นหมูเป็นแบบบางๆก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็นำหมูที่หั่นไปหมักใส่กับนมสดนะไว้ในตู้เย็นประมาณ
นะ หมัก
สามสิบ นาที ระหว่างรอหมูหมักนะ เราก็มาหั่นผักกันก่อน เราจะใช้ในส่วนของต้นคะน้านะฝานเอาเปลือกแข็งๆมันออกนะคะทุกคน
นะ
เหลือไว้เฉพาะไส้ในของมันนะมันจะได้กรอบๆอ่อนๆเคี้ยวง่ายค่ะ
นะ
เนี่ยก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็จะมาหั่นบางๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน
ค่ะ นะ
ในส่วนของใบเราเอาเฉพาะใบอ่อนเท่านั้นนะแล้วเราก็นำเขามาแช่ในน้ำเย็นนะคะ
นะ
การคะน้าของเราจะได้กรอบๆอร่อยเครื่องเคียงอันถัดไปก็จะเป็นกะหล่ำนะคะทุกคน
อร่อย
เราจะหั่นกะหล่ำเป็นแบบฝอยๆแบบนี้เลยนะหมูหมักของเราก็ได้ที่แล้ว
หมู
เรามาเตรียมลวกน้ำต้มหมูกันได้เลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะหลังจากนั้นนำหมูที่เราหมักไว้มาใส่ลงในน้ำได้เลยค่ะ
ค่ะ หลัง
หมูเราหั่นเป็นชิ้นบางอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลวกนานนะลวกให้พอสุกแบบพอดีพอดีเหิมๆกำลังดีนะฉันได้แต่หลิวมาไหมค่ะพี่น้อง
ค่ะ นะ
น้องเขาเป็นซิลิโคนที่สำหรับใส่กับอาหารโดยเฉพาะ
ที่
แล้วก็ทนความร้อนสูงน้ำเด้และที่สำคัญก็คือบ่ขูดบ่ขีดบ่บาดกระทะมินิมอลไม่ดีใจมากเลยค่ะทุกคนอ่ะมาเข้าเรื่องอาหารกันต่อค่ะ
และ ทะ
เราลวกหมูให้มันเหิมๆกำลังพอดีนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ตักขึ้นได้เลยค่ะพักไว้ให้หมูเย็นก่อนนะคะทุกคน
ค่ะ
ระหว่างนั้นเราก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะเครื่องปั่นครอบจักรวาลของเราก็ต้องเข้าอีกแล้ววันนี้กะย้อนความขี้ข้านตำขี้ข้านโคลกนี่ละเนาะ
ค่ะ นี่
ใส่พริกสดลงไปความเผ็ดตามใจชอบนะใส่กระเทียมลงไปประมาณ
นะ
ห้าถึงหก กลีบใส่รากผักชีลงไปเพื่อเพิ่มความหอมปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งทัพพี
ใส่ ปรุง
ใส่ผงชูรสตามใจชอบ
ใส่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ตามต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะใส่น้ำมะนาวลงไปหนึ่งลูกนะคะ
ตา ใส่
มะนาวหน้าเนี้ยน้ำเยอะมากๆน้ำซุปที่ลวกหมูลงไปสักหนึ่งทัพพี
เติม
เพื่อที่จะไปละลายน้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคนปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเตรียมปั่นได้เลย
ที่ ปรุง
เครื่องปั่นอันเนี้ยก็ใช้มาสามปีแล้วนะคะทุกคนน้องเขาใช้งานทนทานมากหอดอีกระปูไปอ้อมผุนจ้าน้องเขามีถึงสี่ใบมีดก็เลยทำให้ปั่นเร็วปั่นไว
นม ปั่น น้อง
ความละเอียดแบบกริบๆเลยทุกคนตามที่เราต้องการเราลองมาชิมรสชาติลองดูนะออร่อยมากมาให้ในเข้าปากอยู่อร่อยแล้วพี่น้อง
ที่ เดี๋ยว ยัง สูตร
นี้บอกได้เลยค่ะว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มอร่อยแล้ว ทุกอย่างเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาจัดจานกันเลยนะคะทุกคน
แล้ว
จัดจานด้วยผักคะน้าแครอทสด
ค่ะ
และปิดท้ายด้วยกะหล่ำหั่นฝอยหมูนุ่มๆที่เราลวกไว้ก็เอามาใส่ในน้ำจิ้มได้เลยค่ะคุเลคุเลคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันหมูจะได้ฉ่ำๆด้วยน้ำจิ้มหลังจากนั้นก็นำหมูไปเทลงบนจานที่เราจัดไว้
หมู ค่ะ หมู หลัง อืม
อืมปิดแต่แซ่บแท้ผักสะระแหน่ลงไปสักนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะคะทุกคน
ใส่ผัก แค่
นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าชอบก็ไลค์ถ้าใช่ก็แชร์ และฝากกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชนัดดาในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
และ
ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ